พบกับพอดแคสต์เป็นบันมนุกจริงๆนะ รวมเรื่องราวการทำงานของบรรณารักษ์ยุคใหม่ บางเรื่องก็ม่วน บางเรื่องก็มึนเจ้า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ channel ใหม่ล่าสุดกับเป็นบันมนุกวงเล็บ จริงๆนะ กับบรรณารักษ์พิมพ์นะคะ ในปัจจุบันการทำงานร่วมกันโดยที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดียวกันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพราะมีเทคโนโลยีต่างๆมากมายที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเราค่ะ ก่อนจะพูดไปถึงตรงนั้น ขอเท้าความก่อนว่า การทำงานในห้องสมุดโครงสร้างภายในองค์กรของเราก็จะแบ่งเป็นฝ่าย งาน หน่วย ก็คล้ายๆกับองค์กรอื่นๆทั่วไปนะคะ ในส่วนของพิมพ์ก็จะเป็นฝ่ายบริการและส่งเสริมการเรียนรู้ค่ะ โดยสังกัดงานย่อยคืองานส่งเสริมการเรียนรู้ ซึ่งในฝ่ายของพิมพ์นะคะ ก็จะมีลักษณะที่มันพิเศษกว่าฝ่ายอื่น เพราะว่า เป็นการทำงานแบบเบื้องหน้าค่ะ จะต้องมีการสลับหมุนเวียนไปประจำอยู่ที่เคาน์เตอร์ค่ะทำให้บุคลากรในฝ่ายและก็งานเนี่ยไม่ได้นั่งอยู่ในพื้นที่ทำงานเดียวกัน เวลาจะพูดคุย ปรึกษา สร้างหรือแก้ไขงานร่วมกันเนี่ยก็จะต้องมีเครื่องมืออำนวยความสะดวกค่ะ ก็ต้องขอบคุณเทคโนโลยีใหม่ๆในยุคนี้นะคะ ที่ทำให้การทำงานของเราง่ายขึ้นค่ะ เริ่มกันที่เครื่องมือจัดเก็บเอกสารในรูปแบบออนไลน์กันค่ะ ก็จะมีอยู่ 2 ตัวที่เราใช้งานนะคะ ตัวแรกเลยที่ใช้งานก็คือ Google Drive ค่ะ คิดว่าทุกๆคนที่ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ย ก็จะต้องคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเลยใช่ไหมคะ เราสามารถโยนไฟล์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Word Excel PowerPoint PDF รูปภาพต่างๆ เข้าไปได้เลย หรือเราจะโยนเข้าไปทั้งโฟลเดอร์เลยก็ได้ค่ะ ถ้าเราต้องการให้คนอื่นเข้ามาดูงานของเรานะคะ ก็แชร์โดยกำหนดสิทธิ์เฉพาะอีเมลที่เราเพิ่มเข้ามาค่ะ หรือจะให้ลิงก์ไปเลย ให้ใครก็ได้ที่มีลิงก์เข้ามาดูได้ค่ะ ทั้งดูเฉยๆ หรือจะดูและแก้ไขได้ แต่ถ้าจะเปิดเพื่อแก้ไขอาจจะมีปัญหาเรื่องฟอนต์เพี้ยนนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าโปรแกรมที่เปิดเป็นตัวของ Google งงไหมคะ จะอธิบายอย่างนี้ค่ะ คือไฟล์ Word เนี่ย เวลาเราเปิดเราจะเปิดใน Microsoft Word ใช่ไหมคะ แต่เมื่อไหร่ที่เราจะมาเปิดแก้ไขบน Google Drive เนี่ย จะต้องเปิดผ่านโปรแกรม Google Doc ค่ะ ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้ detail ในไฟล์มีความเพี้ยนบ้างนะคะ เช่นฟอนต์เพี้ยน แต่สำหรับพิมพ์แล้วก็เพื่อนๆร่วมงานเนี่ยค่ะ จะไม่มีปัญหาในส่วนนี้ เพราะเราจะใช้เพื่อสร้างไฟล์แล้วก็แก้ไขกันแบบออนไลน์มากกว่าที่จะโยนไฟล์จากเครื่องขึ้นไปบนไดรฟ์อะค่ะ เช่นเวลาที่เราประชุมกันนะคะ ก็จะสร้างไฟล์ Google Doc แล้วก็ช่วยกันพิมพ์เนื้อหาช่วยกันบนนั้นเลย ก็จะดีกว่าการที่จะแยกทำของใครของมันแล้วก็ส่งกันไปมานะคะ ด้วยเหตุนี้เราก็เลยเอาเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่มาใช้งานนะคะ ก็คือ OneDrive ค่ะ OneDrive จะเป็นของ Microsoft ค่ะ คุณสมบัติก็จะใกล้เคียงกับ Google Drive เลยนะคะ ข้อดีก็คือสามารถเปิดไฟล์แก้ไขโดยเชื่อมต่อกับ Microsoft Office ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทเดียวกันอยู่แล้ว จะไม่มีปัญหาเรื่องไฟล์เพี้ยน แต่ปัญหาที่เราจะเจอก็คือเวลาที่เราแชร์ลิงก์อะค่ะ บางทีอาจจะมีปัญหาเรื่องการเปิด ถ้าเทียบกับ Google Drive นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเราจะต้องเช็คในเรื่องของการตั้งค่าการแชร์ให้ดีค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเอาแชร์ให้คนอื่น เพราะบางทีมันจะมีการตั้งค่าแบบว่าให้ล็อกอินด้วยอีเมลก่อน ปกติแล้วพิมพ์จะใช้เวลาที่เรานั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์ ตอบคำถาม มันนั่งหลายเครื่องอะค่ะ เวลาย้ายไปประจำการอยู่เคาน์เตอร์ตอบคำถาม ก็จะใช้วิธีเชื่อมต่อ Microsoft Office กับ OneDrive เพื่อดึงงานจากเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็นคอมหลักของเราไปทำงานกับเครื่องอื่นๆได้ค่ะ ว่าแล้วนะคะ เราก็มาต่อกันที่เครื่องมือประชุมออนไลน์ค่ะ เชื่อไหมคะว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มาตามสถานการณ์จริงๆ จำช่วงแรกของการแพร่ระบาดของโควิด-19 ได้ไหมคะ ช่วงนั้นน่ะมันก็จะส่งผลกระทบกับอะไรหลายๆอย่างเลย รวมไปถึงการทำงานในห้องสมุดด้วยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ แบบกิจกรรมฝึกอบรมของห้องสมุดเนี่ยแหละค่ะ คือจากที่เมื่อก่อนน่ะเราจะจัดอยู่ในรูปแบบของห้องเรียนปกติ เป็นห้องอบรมของห้องสมุด หรือว่าไปที่คณะสาขาวิชา แต่ทีเนี้ยพอมันเกิดโรคระบาดอะค่ะ ก็จะทำให้เราไม่สามารถจัดกิจกรรมแบบรวมกลุ่มตามปกติได้ละ เราก็ต้องปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมใหม่ ให้รองรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในระยะยาวค่ะ ก็เลยมองหาพวก online conference ต่างๆเนี่ยมาใช้งาน ตอนนั้นที่เรามองหาก็มีหลายตัวเลยนะคะ แต่ตัวที่เราใช้งานแล้วโอเคที่สุดก็คือ Zoom นี่แหละค่ะ ใช้งานที่ง่ายที่สุดละ สามารถสร้างห้องเรียนออนไลน์แบบไม่จำกัดเวลา วงเล็บต้องใช้แบบโปรนะคะ ถ้าเป็นแบบทั่วไปมันจะได้แค่ 45 นาทีค่ะ จากนั้นเราก็สร้างห้องขึ้นมาให้คนคลิกลิงก์เข้ามาในห้องเรียนของเราค่ะ Zoom จะรองรับได้สูงสุด 250 คนนะคะ ทำให้เราสามารถรับจำนวนผู้เรียนได้เยอะค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการจำนวนผู้เข้าร่วมมากกว่านั้น เราก็สามารถใช้เป็นแบบพวก webinar คือเปิดให้คนเข้ามาได้แบบเยอะขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็น We are on cloud เลยค่ะนะตอนนี้ เรียกได้ว่าทำให้ชีวิตการทำงานดีขึ้นเยอะเลย จากที่เรามีข้อจำกัดเรื่องการนัดเจอกันสถานที่เวลาแล้วก็อื่นๆอีกตั้งเยอะแยะ ซึ่งวันเนี้ยให้เล่าให้ฟังทั้งหมดก็คงไม่ไหวนะคะ ถ้าเล่าหมดคงยาวน่าดูเลย และพบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับพอดแคสต์เป็นบันมนุกใน EP ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ